อานนท์สายแสงจันทร์รับบทตั๊บ ตาไฟ เป็นแก๊งที่ค่อนข้างจะมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์ ถึงเลือดถึงเนื้อมากกว่าเรื่องอื่นๆ มันยากเกินกว่าที่เราเคยรับมาทั้งหมด
ยศกะชัยสอนครับผม รับบทเป็นพรานดำครับ เหมือนคนเพี้ยนๆในชุมชนนั่นแหละ แต่ว่าพอแกได้ดื่มเหล้าแล้วแบบ character แกก็จะเปลี่ยนเป็นอีกบุคลิกหนึ่งเลย
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะไปที่นั่น
คือต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจิตจิตชอบเลือด แล้วก็เชื่อในชนเผ่าที่กินคน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ปกติ
ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับเรื่องนี้ เพราะว่าไม่รู้จังหวะไหนมันจะมาบ้าจะมาเพี้ยนจะมาปกติธรรมดาเหมือนคนทั่วไปเนี่ย มันก็เลยผีเข้าผีออกประมาณนั้นแหละครับ
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ต้องมีการเหมือนไล่ลำเพื่อแสดงออกถึงฉันนี่แหละ จะได้เป็นหนึ่งในศาสดาของลัทธินี้แล้วอะไรเงี้ยครับ พี่เอกเขาก็บอกว่าพี่ปูมีเพลงอะไรไหมที่พอจะทำให้พี่ปูได้มีความรู้สึกแบบนั้นก็เลยคิดว่ามันมีเพลงของเราอยู่เพลงหนึ่งพอเพลงเพลงนี้ขึ้นมา มันก็เลยออกมาโดยที่เอาจริงๆเนี่ยเหมือนไม่เห็นใครเลยในกองถ่ายอ่ะเหมือนเราอยู่คนเดียวที่แสดงออกไปเหมือนไม่ใช่การแสดงครับไม่เหมือนมีอะไรเข้ามาอยู่ในร่างเราแล้วเราก็เล่นไปอย่างนั้น
พี่ปูโรคจิตอ่ะ ปูน่ากลัว
ขอบคุณนะสารวัตร
ขอบคุณอะไรไอ้สัส
Production มันใช่หมดเลย มันทำให้เราเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากนะ เพราะมันเข้าไปแล้วมันรู้สึกเลย มันก็ยิ่งทำให้นักแสดงเนี่ยมันแสดงง่ายขึ้น แล้วก็อินไปกับบทที่ได้รับมากขึ้น ต่อให้คุณอยู่กับมันหรือว่าคุณเป็นคน set up มันก็แล้วแต่ แต่โดยบรรยากาศของป่าประกอบกับที่คุณ set up มาเรื่องน่ากลัวมากๆครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ อยากให้ชมครับสนุกมาก